โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้เราอยู่กันอีกครั้งกับเกม Stardew Valley นะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเราเช็คดวงกันก่อน เป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้ว นี่ครับดวงของเราครับวันนี้ ดวงติดบวกนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราลงดันกันดีกว่าวิมีจดหมายด้วยจากใครเนี่ย จดหมายจากท่านแม่นะครับ เขาส่งคุกกี้มาให้ด้วย อ่าเราก็เก็บไว้ ไหนคุกกี้เพิ่มอะไรบ้าง เคี้ยวเพลินเกินห้ามใจ บวก Energy เก้าสิบ บวกพลังชีวิต สามสิบหก นะครับ ดีเลยจะได้เอาไปลงดัน มา เดี๋ยวเราเอาของไว้เตรียมลงดันก่อนนะครับ แล้วก็ผมคิดว่า ผมคิดว่าจะไม่ปลูกพืชละ รวมถึงสตรอเบอรี่ด้วย ผมว่าเดือนแรกควรจะทำอย่างอื่นมากกว่าปลูกผักนะครับ เพราะงั้นก็ขออภัยด้วยจะไม่ปลูกพืชแล้วกันเดือนนี้เนอะ จะปลูกเฉพาะเท่าที่ได้มานะครับ เดี๋ยวเราหยิบของก่อน แล้วก็ขวานต้องเอามาไหม ขวานไม่ต้องเนาะ เรารดน้ำก่อนนะครับ อ่ารดน้ำให้ทั่วถึง อึ๊บ อึ๊บ รดไง <laughs> กดผิดปุ่ม ลืมไปแล้วไม่ได้เล่นสักพักหนึ่ง อ่ารดน้ำไปครับ ปกติจะเล่นวันเว้นวันนะ เราก็อัดคลิปไว้ล่วงหน้าวันละสองคลิป คลิปสองคลิปนั่นแหละ จะได้มีลงเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไม่ใช่วันไหนไม่ว่างเราจะได้คลิปไม่ขาด อ่า คลิปไม่ขาดเพราะไม่ได้ตัด ไม่ใช่ละ อีกต้นนึง เรียบร้อยครับ รดน้ำเสร็จแล้ว วันนี้เราไม่น่าจะตกปลานะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้เก็บไว้ด้วยแล้วกันเผื่อไว้กิน อ่า จัดของก่อน จัดของ อ่า ช่องนี้ครับ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวไปซื้อกระเป๋ากันก่อนนะครับ เพราะเราจะไม่ได้ปลูกพืชแล้ว เราควรจะมีกระเป๋าที่เพิ่มขึ้น โอ้ ถ้าเจอบุ๋มบุ๋มนี้ซีเรียสเลย เออ ใช่ เราต้องซื้อกระเป๋าก่อน เดี๋ยวซื้อ รอซื้อกระเป๋าตอนเก้าโมงก่อนนะครับ เดี๋ยวร้านก็จะเปิดละ ระหว่างนี้ก็หาถังขยะคุย มีมีคนออกมาด้วย โอ้โห คนเยอะมากเลย ตื่นเช้ากันจัง ถังขยะน่าจะมีตรงนี้สักสิบใบเนาะ แบบเรามาเช้าๆจะได้รื้อเลย นี่ครับ เปิดเก้าโมงรอเวลานะ แวะคุยก่อน ไม่ทำงานทำการหรือไง ก็รอร้านเขาเปิดอยู่อ่ะ อยากซื้อกระเป๋าก่อน นี่แน่ กดคลิกขวานี้มันจะเป็นยังไงอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เนี่ยครับ <laughs> เหมือนจะเป็นการกันนะ เป็น skill กัน นี่กัน monster เฮ้ย เฮีย เฮ้ย โอเคครับ เข้าร้าน ซื้อกระเป๋าก่อนนะครับ นี่กระเป๋าครับ อัปเกรดกระเป๋าเป็น ยี่สิบสี่ สล็อต โอเคครับ ได้แล้วจ้า นี่กระเป๋าสีแดง ใบต่อไปเป็นกระเป๋าสีน้ำเงินนะครับ ราคาเท่ากับหมื่นหมื่นโก โอ้โห โคตรแพง ไม่ซื้อครับ ไปแล้ว ไปแล้วจ้า มีมันจะมีอาหารเพิ่มดวงเนาะแต่ก็นะ คงยังทำไม่ได้ในตอนนี้หรอก เออใช่เดี๋ยวเราไปส่ง quest กับตึกร้างก่อนนะครับ เราเอาหัวผักกาดมาละ นี่ ครั้งก่อนเราขาดอันหนึ่งเนาะ มาครับไปหยอดกัน จะดึง อุ๊ย โอเคครับ เดี๋ยวมาหยอดใหม่พรุ่งนี้แล้วกัน พลาดอีกแล้วครับ เผลอกินไปอีกแล้ว นี่ไม่ใช่รอบแรก นี่เป็นรอบที่สองแล้ว ไม่ละ ไม่นะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยมาหยอดพรุ่งนี้กันเนาะ มา ชั้นยี่สิบแล้วครับ ไปลงกันต่อ เฮ้ยเฮ้ยจำบึด อืม แร่มาก่อน แร่ต้องมาก่อน copper copper เยอะ จะได้ไม่ต้องซื้อ จะได้ทำที่รดน้ำได้เยอะๆเนาะ ไปเก็บไป เก็บให้หมด เรียบร้อย เดี๋ยวเปิดทางก่อน ใบไม้นี้เยอะมาก เอาดาบมาด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนช่องให้ดาบมันมาอยู่ใกล้ๆกับที่ขุดก่อน จะได้ง่ายๆหน่อย เจอนี่ด้วย อ่า เอิร์นคริสตัล เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ไม่กินครับ ไม่กิน จะกินอีกแล้วเหรอ นี่ช่องเก็บของในตัวเรามีเพิ่มขึ้นมาอีกแถวนะ เพราะงั้นก็ไม่ซีเรียสเลยเรื่องช่องเก็บของ มาได้เห็ดด้วย ลงยาวๆครับ วันนี้ บันไดไม่มีเลย หาบันไดก่อน บันไดเจอแล้ว ลงต่อครับ เจอหนอนด้วย เจอไอตัวนี้มันคือตัวอะไรอะยุงหรือเปล่า ไอเนี่ย เดี๋ยวนะ มันมาแล้ว ทางยังไม่เปิดเลย อืม ดาบเราค่อนข้างจะรุนแรงแล้วครับสำหรับมอนพวกนี้ อ่า อื้อหือ ฟันไม่กี่ที อื้อหือ เรียบร้อยครับ ได้ทางแล้ว แต่ก็ไม่เจออะไรนะ เพราะงั้นลงเลยแล้วกัน เราอยากรีบไปถึงชั้นสี่สิบ เดี๋ยว energy จะหมด อึ๊บ ลงไปถึงชั้นสี่สิบก่อนเนาะ แล้วค่อยหาแร่แล้วกันครับ ยกเว้นเจอ copper นะ อุ๊ย ไปแล้ว ไปแล้วจ้า เจออย่างง่ายครับ นี่คือดวงแย่นะเนี่ย เอ๊ะ ดวงแย่หรือดวงติดบวกจำไม่ได้ละ ติดบวกใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด เรานี่ดวงซวยมานานก็เลย <laughs> คุ้นเคยนะครับ ที่จริงดวงติดบวกเนาะ ที่เราดูตอนเช้า มา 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 ลุย โอเคครับ แต่มันเป็นดวงแบบครึ่งๆกลางๆครับ เหมือนบวกก็บวกไปงั้นๆน่ะ ไม่ได้มีผลเท่าไหร่ อ่า โอเคครับ ได้ควอตด้วย ไปควอตตรงนั้นมีก้อนหนึ่ง สู้มอนดีกว่า จะได้ไม่เปลือง energy แต่เปลืองเลือดอะ ถ้าตายนี้ ค่อนข้างจะเขิน <laughs> เขินน่าดูเลยถ้าเกิดเลือดหมดก่อน energy เอาเวรกรรมแล้วครับ จังหวะนี้ ฟัน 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 นี่ มา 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 มาด้านเดียวกัน โอเค ถูกต้อง ถูกต้อง ทำถูก เรียบร้อย บันได โผล่มาเยอะมากเลย นี่ดวง เรียกได้ว่าดี จัดได้ว่าดีมาก จัดได้ว่าดีเกิน มามามาลุยมาครับ slime ครับ สีเขียว อืมกระโดดใส่ เจ็บมาก ห้า damage เรียบร้อย สองตัวข้างหน้าครับ เอายังไงดี ทำไงกับเรา อย่านะเว้ย อย่าลุมนะเว้ย ไอ้ตัวแตกไปหมดแล้ว เรียบร้อยครับ ต้องขุดหินละครั้งนี้ ครั้งนี้ไม่ drop บันได เสียใจ ไม่เป็นไร เราผ่านมาชิวๆ ชิวๆ ชิวๆ ตั้งสองสามห้อง มาขุดสักห้องหนึ่งคงไม่ถึงกับตาย เราไม่มีถ่านมาเนาะ น่าจะพกถ่านมาด้วย จะได้ทำนั่น ทำ bomb ระเบิด cherry bomb อึ๊บ อึ๊บ บันไดจ๋าอยู่ไหน บันไดครับ โผล่มาหน่อย เรียบร้อย เดี๋ยวกินก่อนนะครับ อ่า กินอันนี้ก่อนเลย งวบของป่านะครับ รู้สึกว่าถ้าเกิดทำ quest ไอ้ตึกร้างเสร็จก็จะได้เมล็ดป่ามาปลูก สามสิบ เม็ดนะ เมล็ดป่าก็ปลูกได้พวกของที่เราเก็บจากป่านะครับ แบบ random น่าจะ random ใช่เป็น random ครับ random ชนิด แต่เรา <laughs> เผลอกินไปแล้ว ก็เลยงานเข้านิดนึง หกตัวครับ ต้องมีสักตัวหนึ่งที่ drop บันไดใช่ไหม มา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  โอ้โห ใช่แน่นอน จริงจังเลย ขุด copper ก่อนครับ โอ้โห สองก้อน ขุดให้หมด จะเหลือไว้ทำไม อุ้ย ปูอยู่ในกระดอง มาอีกแล้วเหรอ นี่ขุดให้เสร็จก่อน มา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  อีกทีนึงอ่ะ อึ๊บ นี่ เป็นไงซ่ากับเรา ไม่มีกระดองนี้หายซ่าเลย ดูตามันตาขาวเลย ไม่ <laughs> ตัวสั่นอยู่ตรงนั้น น่าสงสารจัง น่าสงสาร น่าสงสาร สงสารจังเลย สงสารมากๆ สงสารจริงๆนะ เรียบร้อยครับ ไป ลงต่อ เดี๋ยวดูก่อนมี copper ไหม เหมือนจะไม่มีนะครับ แล้วก็ monster ก็ช่าง ช่างหัวมัน ไปครับ ลงต่อ ชั้นยี่สิบเจ็ดแล้ว อ่า ขุด copper ก่อน เรียบร้อยจ้า ปกติผมจะอัดคลิปละสาม สามวันใช่ไหม สองสามวันนะครับ ต่อไปนี้จะให้สองวันพอดีเนาะ สามวันรู้สึกมันนานไปครับ ขี้เกียจอัพโหลด คือเน็ตก็ไม่ค่อยจะดีนะ เวลาอัพโหลดก็หลายชั่วโมงแล้วนะ render อีกครับ พองั้นก็คลิปละสองวันเนาะ ได้ ขุดแร่ต่อครับ โอเค แต่บาง บางทีอาจจะเปลี่ยนเป็นสามวันนะ แล้วแต่อารมณ์ <laughs> แล้วแต่ความอยากเล่นนะครับ ไปลงต่อ เจอบันไดละ ขุดทำไม เยลลี่ครับ เยลลี่อีกแล้ว slime ครับผม เปลี่ยนเผ่าพันธุ์มันซะงั้น ลงหาต่อครับ โอ้ย ทำไมมอนมันน้อยๆ ไอ้นี่ปูหรือเปล่า ตะกี้ ปูจริงด้วย อึ๊บ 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 นี่ขุดต่อ ขุดต่อ <laughs> ยังยังมีเสียงหินอยู่ แบะ นี่ cherry bomb ครับ รู้สึกชั้นนี้จะไม่มีนั่นนะ ไม่ ไม่มีหินนะครับ ต้องฆ่า monster มั้ง น่าจะต้องฆ่าให้หมดด้วย โอเค ไม่เป็นไร เลือดเราจะหมดแล้ว ขอกินก่อน หาอะไรกินก่อนนะครับ อ๋อ มีอะไรกินบ้าง มีนี่กิน แล้วก็คุกกี้จากท่านแม่ คุกกี้จากท่านแม่ครับ กินเลยดีไหม กินเลยครับ โอ้ ได้มาวันนี้กินวันนี้ของจะได้ไม่เสีย ทำถูกต้อง มา ไฟกันต่อ แบบ เจ็ด damage แปด damage ห้า damage อึ๊บ เรียบร้อย มีเสียงแมลงหวี่ครับ น่าจะจากด้านบน นั่นไง ถูกต้อง นี่แหละ เล่น ซี เอส บ่อย <laughs> หัดฟังเสียง มีประโยชน์อย่างนี้นี่เอง อึ๊บ ไม่ได้แอมหรอก ไม่ได้แอม ไม่ได้แอม อย่านะ โอเคครับ อือหือ ยังมีอีก ไม่ทันสังเกต มาครับ บินมา บินวนมา ยูเทิร์นมาละ อือหือ พุ่งตรงใส่เรา เรียบร้อย ปูครับ ปู ปูแน่นอน อือหือ ทุบกระดองก่อน ขี้เกียจ ขี้เกียจมานั่งติดศูนย์ damage ปึ๊บ เรียบร้อยครับ อืม มีพวกมาช่วย อย่านะเว้ย ทำไมชอบลุม นี่แน่ ห้าตัวครับ เอาให้ตายให้หมด แหม น่าจะมี skill แบบระเบิด นี่ เอ้เมื่อกี้ skill ป้องกันดันกดใช้ไป ไม่ได้มีผลเลย มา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  บินมาแล้วครับ เขากำลังเล่นตัวอยู่ เล่นตัวละ เล่นตัวละ บินมาเร็วๆ โอเค อีกนิดเดียว เรียบร้อย แบะ หมดยัง ยังไม่หมดอีก ถือว่าได้มาฟาร์มเวลนะครับ ไหนขอดูเวลก่อน รู้สึกว่าเวลมันจะขึ้นให้เลยก่อนที่เราจะไปนอนอีก แต่คือเรา มันยังไม่ขึ้นให้นะ แต่มันโชว์ว่าขึ้นแล้ว ไปครับ หามอนต่อ นี่ไง อุ้ย มีถ่านด้วย อ่า มีถ่านอยู่ในรถเห็นไหมครับ ก่อนอื่นฟันไอ้นี่ก่อน ไปไหน จะไปไหน จะไปไหน เอาให้ตาย เอาให้หมด เอาให้หมด แหละ แหละ เฮ้ย เฮ้ย มันหนีไปแล้ว เฮ้ย แปลงร่างไปแล้ว คือถ้าเกิดมันยังเลือดไม่ลด มันก็จะไม่แปลงร่างเนาะ มา แต่ถ้ามันเลือดเลือดลดถึงเกณฑ์ มันก็หนีไปแปลงร่าง โคตรแย่เลย อย่างนี้แหละ เหมือนกับพวกยอดมนุษย์อะที่ถ้าไม่เจ็บตัวก่อนก็จะไม่แปลงร่างสู้แบบเอาจริง เออ พวกเล่นตัว นี้แหละ เจอสลามครับ น่าจะตัวสุดท้าย แหละ เรียบร้อยครับ drop บันไดแล้ว ข้างบนมีอะไรไหม ไม่มีครับ งั้นลงเลย ลงเลยนะ เจอสลามอีกแล้วครับ อือหือ มอนนี้ มหาศาล น่าจะมี quest ฆ่ามอนให้เราหน่อย แปะ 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 เรียบร้อย มาเก็บแร่ด้วยมะ แร่แร่แร่ อุ้ย เดินผ่านไม่ได้ เสียใจ ต้องขุดหิน เสีย energy วิด้านล่างไปได้ เดินวนครับ เดินหา อึ๊บ อึ๊บ ตึ๊บ โอเค มา มาไฟกันมา ถ้ามันยิงใยแมงมุมได้นะ <laughs> คงจะโหดน่าเล่น น่าดู น่าเล่นก็แย่ เก็บฟอสก่อน เอ๊ะทุยเก็บ copper ก่อน เริ่ม เริ่มสับสนกับชีวิตละ มาครับ slime สองตัว ไม่ขนามือ อย่ากระโดดก็พอ เก่งจริงเดินมาดิ มันก็บอกเก่งจริงเราก็ใช้หมัด ถ้าใช้หมัดจะเป็นไงเนี่ย ผมใช้หมัดได้ไหม ใช้หมัดไม่ได้ เออเสียใจ ไม่งั้นใช้เล่นแล้ว ของจะเต็มแล้วนะครับ อีกหลายช่อง อีกไม่กี่ช่อง หลายช่องก็แย่ เก็บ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 ก่อน ไอ้นี่มันไม่ทำร้ายเรา อือหือ ดอกบันไดให้ด้วยโคตรดีอ่ะ ไม่มี copper นะครับ งั้นลงเลย ฮือ ชั้นสามสิบแล้วครับ ไม่มีกล่องให้เหรอ โอ้เสียใจ อีกสิบชั้นครับ เฮ้ย มันสี่ทุ่มแล้วอะแป๊บหนึ่งนะ เพิ่งเห็นเวลา งั้นเราขึ้นกันก่อนนะ แล้วพรุ่งนี้มันเป็นเทศกาลด้วยครับ เออ พรุ่งนี้เทศกาลเพราะงั้นไม่ต้องรีบขึ้นเนาะ เราค่อยขึ้นก็ได้ ขออีกห้าชั้นแล้วกัน เพราะเป็นเทศกาลนะครับ พรุ่งนี้ก็เลยไม่น่าจะเสีย energy เล่น อือ ตัวอะไรไม่รู้มองไม่เห็น ตัวอะไรเนี่ย มองไม่เห็น มองไม่เห็นจริงๆนะ เอ้ย ตายแล้วครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับ ได้ละ นี่ไงตัวนี้ นี่ไง ขึ้นมา ขอดูหน้าตาหน่อย แต่มืดมากครับ ไม่ได้เอาไฟมาด้วย เดี๋ยวคราฟไฟเลยก็ได้ แต่อันนี้อึดมาก อึดจริงๆนะ ไม่มีดาบก็เงี้ย ทำไฟก่อนครับ เอาทำไม่ได้เหรอ อ๋อ เอานี้มาน้อยเกิน งั้นเราขึ้นกันก่อนแล้วกันครับ จะได้ไปนอนเลย ไปครับ ถือว่าเป็นโชคชะตานะครับ ที่แมปมันมืด เดี๋ยวพรุ่งนี้เราคงจะคราฟไฟมาเยอะพอสมควรเพื่อลงชั้นสี่สิบกัน แต่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ลงไม่ได้นะครับ พรุ่งนี้ต้องกิจกรรมอะไรเทศกาลเก็บไข่ ไปขึ้นหรือเราจะไม่เล่นดี <laughs> ไม่เล่นก็ได้นะที่จริงแต่เล่นหน่อยเถอะ ไหนๆมันก็มีวันพิเศษให้มา กลับบ้านครับ กลับบ้านแล้วครับ อย่ามีตัวอะไรมาหลอกหลอนนะ เดินกลับคนเดียวก็เงี้ย ไม่มีใครเล่นด้วย ถ้ามันติได้เมื่อไหร่นี้ก็คงจะเฮฮาน่าดู หวังว่าจะสนุกเนาะมันติ เห็นว่าจะมีสี่คนใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน มโนไปก่อน ไป กลับบ้าน นี่ก็เด้งอีกแล้ว <laughs> ลืมปิดลืมออฟไว้ ฮึด เอ่อ รู้สึกว่า energy ช่องเราจะเหลือนะครับ แล้วก็ energy เรายังเหลืออยู่ เพราะงั้นเดี๋ยวตัดไม้ก่อนนิดนึง นะ ตัดไม้ เอ้า ไม่มีขวาน เสียใจ เก็บของก่อนแล้วกันครับ กล่องแรกกล่องนี้ เรารู้สึกเราใส่ copper ไว้กล่องนี้ด้วย คืออะไร โอเค แล้วก็ย้ายมากล่องนี้ครับ กล่องนี้ก็ โอ้โห cherry bomb สามอัน ตั้งแต่เมื่อไหร่ อ่า เห็ดเก็บไว้กล่องนี้เลย ก็ copper ร้อยยี่สิบสองอัน โคตรเยอะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปขาย ไม่เก็บหรอก เก็บควอตไว้ครับ ควอตเก็บไว้ก่อน ยังไม่รู้ว่าทำอะไรได้ ยังไม่ต้องขายด้วย เพราะยังไม่ได้จะซื้ออะไร วิติดดาวด้วย แต่อันนี้ต้องขายเนาะ หินก็เก็บไว้ครับ นอกนั้นก็หยิบออกมาเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องคราฟไฟ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หยิบออกมาเลย เพราะเดี๋ยวเราจะลงดันพรุ่งนี้ ไปเข้าบ้านนอน วันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ อืม พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้มีกิจกรรม เก้าโมง โอเคนอน ฝันดีครับ เลเวลขึ้น เลเวลเก็บของป่านะครับ ขึ้นแล้ว ตัดไม้นั่นเอง แล้วก็เลเวลต่อสู้ครับ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเลเวล ไหนได้เงินเท่าไหร่ ฮึบ ได้มาสองร้อยเก้าสิบสองครับ โอเค ถือว่าดีอยู่ ดีกว่าไม่ได้ เอกอีกเอกเอก ตื่นแล้วครับ ไหนขอเช็คดวงวันนี้หน่อย ดวงวันนี้ very happy นะครับ เป็นวันกิจกรรมก็เลยน่าจะดวงดี <laughs> เพราะมันคงทำอะไรไม่ได้นอกจากเล่นกิจกรรม อ่ารดน้ำต้นไม้ก่อนครับ กิจวัตรประจำวันของเรา นอกจากเช็คดวงแล้วก็รดน้ำต้นไม้นี่แหละ ที่จริงหัวผักกาดอะน่าจะปลูกได้ดีกว่าสตรอเบอรี่นะ สตรอเบอรี่ถ้าปลูกตอนเนี่ย มันจะเก็บได้แค่สองทีเองแต่หัวผักกาดอะขายได้แพงนะ ดูดิ กินได้เยอะด้วยอะ เพราะงั้นถ้าจะปลูกจริงต้องปลูกดอกกระหล่ำครับ เมื่อกี้เราเรียกหัวผักกาดใช่ <laughs> กระหล่ำปีเนาะ แล้วก็หยิบเบ็ดตกปลามาครับ เดี๋ยวเราตกปลารอกัน รอเก้าโมงแล้วเราค่อยไป เราตกปลาตรงนี้แหละ เก็บขยะ มันจะมีขยะอันนึงครับ เอาไปย่อยได้อะไรอะ iron แต่อย่างน้อยเราก็ต้องลงเหมืองให้ได้ iron ก่อน ไม่งั้นทำเครื่องย่อยไม่ได้ เครื่องรีไซเคิล แต่โคลาโจจ้านี้ย่อยไม่ได้นะ เป็นขยะที่เป็นขยะจริงๆ <laughs> ย่อยไม่ได้จริงๆ ไม่ติดเลย อึดชื่อ ดึงเบ็ดช้าไปคืออะไร เอาใหม่ มาครับ อึ๊บ แว่นตาครับ แว่นตารู้สึกจะย่อยได้เป็นพวกไม้หรือเปล่า หนังสือพิมพ์ย่อยได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ จำไม่ได้ จำได้แต่ไอ้ขยะที่มันเป็นก้อนๆอ่ะ อันนั้นย่อยได้ไอรอน รู้อันเดียวก็พอ นอกนั้นก็ช่างมัน ได้ก็เอามาย่อยเล่น ต้องการไอรอนเนี่ย โห ตกไม่ได้เลยขยะ ตกได้แต่ของแว่นกับหนังสือพิมพ์ ซีดีก็ไม่เอา เอาขยะ ฮึบ โอเคครับ ไปดีกว่า ไว้ค่อยมาตกทีหลัง รู้สึกจะได้ยากกว่าที่คิดครับ ไอไอรอนเนี่ย รู้สึกลงเหมืองเอาน่าจะง่ายกว่า แต่เก็บขยะไปก่อนครับ เดี๋ยวเราสร้างกล่องเพิ่ม แต่เรายังไม่มีนั่น เอาไว้ในนี้ก่อน โอเค ไป ลุย มาแล้วครับ โอ้โห มีร้านเปิดขายเยอะแยะเลย อืม นี่ครับ ผลสตรอเบอรี่ ใช้เวลา แปด วัน แล้วก็รู้สึกจะใช้ สี่ วันในการเติบโตอีกครั้งหนึ่งครับ รวมแล้ว สิบสอง สิบหก ไม่พอครับ เห็นนะ เพราะเดือนหนึ่งมันมี ยี่สิบแปด วัน อยากได้ตัวนี้จัง <laughs> แต่แพงไม่เอา โอเคครับ เราคุยกับคนให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกัน ความจริงนะครับ ถ้าเกิดใครยังทำ quest คุยกับตัวละครไม่ครบนี้มาอีเวนต์นี้ ชัดเจนเลยว่าต้องทำเสร็จแน่นอน ดูดิ มารวมกันหมดเลย โอเคครับ นี่อะไรอะ ชะแวบ มา เริ่มกิจกรรมกันดีกว่า Start เย่ กิจกรรมเริ่มขึ้นแล้ว ยังไม่เริ่มครับ มโนไปเอง ถึงเวลาของกิจกรรมแล้ว โอ้ อย่ากระโดดครับ นี่เด็กน้อย หันซ้ายหันขวา หันทำไม Ready go นะ แล้วก็โดดซะเอง ไปครับ หา หาเร็ว หาเร็ว หาไข่ครับผม นี่ใช่ไหม นี่หนึ่งอันแล้ว โอ้โห เก่งมากเลย ได้ตั้งหนึ่งอันแล้ว อุ้ย นี่อีกอัน นู่นอีก รีบเก็บครับ จะได้เกินสิบไหม ไม่ได้เกินสิบถือว่าแพ้แล้วกัน แพ้ตัวเองไง นะครับ เก็บอีก สี่แล้วครับ โอเคครับ โอเคครับ ห้าแล้ว อุ้ย เด็กมันจะแซง อุ้ย มันไม่เห็น มันไม่เห็น เราเก็บก่อน ปึ๊บ เรียบร้อยครับ หกแล้ว อ่า จะเจออีกไหม อยู่ไหนอีก อุ้ย ข้างล่างก็มีอ่ะ น่าจะไปข้างล่าง อึ๊บ ไม่เป็นไร เก็บตรงนี้เอา เจ็ดแล้วครับ ด้านล่างก็ช่างมัน มันไกลเกิน อุ้ย แซมไม่เห็นครับ นี่ แปด แปดอันแล้ว อันที่เก้าครับ อุ้ย อันที่สิบ อยู่นี่ อยู่นี่ เอ้ย เรียบร้อยครับ สิบอัน อุ้ย สิบเอ็ด อยู่นู่น นะครับ ประกาศคนชนะกันดีกว่า อุ้ย ลุ้นมากเลยอะ กลัวแพ้จัง กลัวแพ้จริงๆนะเนี่ย เอ่อ ครับ คนที่ชนะก็คือ โอเคนะครับ เย้ ชนะแล้ว โห ไม่น่าเชื่อ ได้ของมาครับ ได้หมวกฟาง โจรสลัดกันไหม ใส่หมวกก่อนครับ ไหนๆก็ได้มาละ เพิ่มอะไรไหม ไม่เพิ่มอะไรเลย เบาบางแล้วดูดี นี่แหละความสุขของเกษตรกร โอเค เออ จะได้ปิดหัวสาหร่ายของเราสักที ว่าเรานี้อนาถมานานจากที่แรนดอมได้ เรียบร้อยครับ ฝันดีครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ก็สองวันละ จะได้ตัดสั้นๆหน่อย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดถูกใจหรือกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ บ๊ายบาย บายจ้า